หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาและภูเขาแม้จะมีความสงบ และธรรมชาติที่งดงามแต่กลับมีเรื่องราวหนึ่ง ที่ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านหลีกเลี่ยงสถานที่หนึ่งอย่างเงียบๆนั่นคือ บ้านร้าง หลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ข้างทางเก่าถูกทิ้งร้างมานานหลายปีจนกลายเป็นบ้านที่ใครๆก็พูดถึงแต่ไม่มีใครกล้ากลับไปอีก ทุกคนในหมู่บ้านรู้จักบ้านหลังนี้ดีเมื่อก่อนมันเคยเป็นบ้านของมินตราหญิงสาวที่เคยมีชีวิตสุขสบายและยิ้มแย้มแต่แล้ว เรื่องราวกลับพลิกผัน เมื่อมีข่าวว่าเธอฆ่าตัวตายในบ้านหลังนั้น ด้วยสาเหตุที่ไม่เคยมีใครทราบแน่ชัดบางคนบอกว่าเธอเครียดจากการถูกกดดันในชีวิตบางคนก็เล่าว่าเธอมีปัญหาภายในครอบครัวที่ทำให้เธอสิ้นหวังแต่สิ่งที่แน่ชัดที่สุดก็คือเธอเสียชีวิตในบ้านนั้น และไม่ได้รับการปลอบโยนจากใคร จากวันนั้นบ้านของมินตราก็กลายเป็นบ้านร้างที่ถูกทิ้งไว้ให้ความเงียบสงัดกอบกุมใบไม้ และมอสขึ้นเต็มไปหมด จนทำให้มันดูเหมือนบ้านที่ถูกลืมเลือนจากโลกภายนอกทุกคนในหมู่บ้านจะพูดถึงบ้านหลังนั้น ในลักษณะที่ระมัดระวังและหลีกเลี่ยงไม่กล้าข้ามหน้าบ้านนั้น แม้แต่น้อย โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนเมื่อเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ข้างบ้านมักทำให้คนในหมู่บ้านรู้สึกถึง ความเงียบที่ไม่เป็นธรรมชาติ เรื่องของมินตรากลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมาไม่ใช่แค่ความเศร้าและการจากไปของเธอแต่ยังมีเสียงกระซิบ ในหมู่คนที่เชื่อว่าวิญญาณของมินตรายังคงวงเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น และคอยหลอกหลอนผู้ที่กล้าก้าวเข้าไป ในหมู่เพื่อนกลุ่มหนึ่งที่ชอบท้าทายความเชื่อกันพวกเขาก็มักจะพูดถึงบ้านร้างนี้อยู่เสมอกลุ่มของกอล์ฟ นัท เอิร์ธ ใหม่ และน้ำได้ยินเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับบ้านหลังนี้มานานแล้วแต่ก็ยังไม่เคยมีใครกล้าเข้าไปในนั้นจริงๆแม้แต่พวกเขาที่เป็นวัยรุ่นที่ชอบทดสอบความกลัวก็ตาม คืนหนึ่งขณะที่พวกเขานั่งรวมกลุ่มกันที่บ้านของไมค์ พวกเขาก็เริ่มพูดถึงบ้านร้างและเรื่องเล่าต่างๆที่ได้ยินมาอย่างสนุกสนาน พวกนายเชื่อเรื่องวิญญาณมินตราไหม กอล์ฟถามเสียงดังขณะที่ถือแก้วน้ำอยู่ ไม่เชื่อหรอก นัทตอบกลับพร้อมกับหัวเราะเบาๆ มันแค่เรื่องเล่ากลวงๆเหมือนพวกตำนานนั่นแหละ ไมค์ขยับตัวและมองไปที่เพื่อนๆอย่างสนุกสนาน จริงเหรอ แล้วถ้าเราลองไปท้าทายมันดูล่ะ เราเข้าไปในบ้านของมันกลางคืนเลยดูสิว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง น้ำที่นั่งอยู่เงียบๆหันมองเพื่อนๆด้วยสายตาสงสัย ทำไมต้องทำแบบนั้นล่ะ ก็แค่ลองดูว่ามันจริงไหมไง ถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คือแค่เรื่องแต่ง แต่ถ้ามีจริงก็ถือว่าเราเจ๋งสุดในหมู่บ้านแล้ว เอิร์ธพูดอย่างท้าทาย ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยท่ามกลางเสียงหัวเราะ และการท้าทายกันอย่างสนุกสนานพวกเขาตัดสินใจว่าในคืนนี้จะเข้าไปในบ้านร้างหลังนั้นจริงๆและท้าทายวิญญาณของมินตราให้ปรากฏตัว เพื่อนๆยืนยันว่าจะไปด้วยกันทั้งหมดแต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจในคืนนั้นจะทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล ค่ำคืนที่มืดสนิทฝนตกปรอยๆเหมือนกับว่าธรรมชาติเองก็รู้สึกไม่สบายใจในสิ่งที่กลุ่มเพื่อนกำลังจะทำพวกเขานั่งอยู่ในรถของใหม่ พร้อมกับความรู้สึกคับข้องใจเล็กน้อยแต่ก็ยังเต็มไปด้วยความสนุกสนานที่เตรียมจะเผชิญหน้าเรื่องเล่าหลอนๆด้วยกัน จะถึงแล้วเหรือน้ำถามขึ้นหลังจากที่ขับผ่านถนนมืดๆมาสักพัก ไม่พยักหน้าให้เพื่อนๆขณะที่เขาหยุดรถที่ข้างทางปากทางเข้าบ้านร้างแห่งนั้น ตั้งอยู่ในหมู่ต้นไม้สูงใหญ่ ท่ามกลางหมู่บ้านที่เงียบสงัดราวกับถูกทิ้งร้างมานาน ใช่แล้วไม่ตอบด้วยเสียงต่ำถึงแล้วมาเถอะ เราต้องทำให้เสร็จถ้าไม่ทำวันนี้ก็ไม่มีวันได้ทำแล้วนะ กลุ่มเพื่อนทั้งหมดลงจากรถและยืนมองบ้านร้างที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาบ้านหลังนั้นยังคงทิ้งร่องรอยของความทรุดโทรม ที่ไม่ได้รับการดูแลมาหลายปีสภาพบ้านเหมือนถูกเวลาลบเลือนไปทีละน้อยประตูบ้านพังทลายและหน้าต่างที่ปิดมิดชิดมีรอยแตกเป็นระยะ กอล์ฟยิ้มเย้ยหยัน เอาละมาเริ่มกันเถอะอยากรู้จริงๆว่าเรื่องพวกนี้มันจริงไหม ระวังหน่อยนะพวกนายแน่ใจหรือว่าอยากเข้าไปจริงๆน้ำถามเสียงเครียด แต่เอิร์ธกลับหัวเราะและยิ้มกวน มันแค่บ้านเก่าธรรมดานายจะกลัวอะไร พวกเขาตัดสินใจเดินเข้าไปในบ้านโดยที่ใหม่และกอล์ฟเดินนำหน้าข้าง หลังเป็นนัดและน้ำที่เริ่มรู้สึกไม่สบายใจเมื่อเท้าเดินลงไปบนพื้นไม้ที่เสียงดังกรอบแกรบพวกเขาเข้าสู่บ้านที่มืดและเงียบมากขึ้นตามลำดับ ภายในบ้านมืดสนิทไม่มีแสงไฟใดๆนอกจากแสงสลัวจากดวงจันทร์ที่ลอดผ่านรอยแตกของผนังและหน้าต่างพวกเขาเริ่มหาทางในบ้านและได้ยินเสียงเหมือนมีลมพัดผ่านหน้าต่างที่ปิดอยู่ ที่นี่น่ากลัวจริงๆนะน้ำบ่นเสียงเบา กอล์ฟเดินไปยังห้องโถงกลางของบ้านก่อนที่จะพูดขึ้นมินตรา ถ้าคุณอยู่ที่นี่มาเจอกับเราสักหน่อยสิ ถ้าเรากลัวก็ให้คุณตามเราหลอนจนเราต้องหนีกลับไป คำท้าของเขาดังออกไปในความเงียบเมื่อเสียงสะท้อนจากคำพูดของกอล์ฟจางลงในอากาศทุกคนเงียบไปสักพัก และรอฟังอะไรบางอย่างแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตอนนั้น ชีก็แค่บ้านเก่าไม่มีอะไรหรอกไม่พูดพร้อมกับยักไหล่ แล้วทันใดนั้นเองเสียงกระดิ่งเล็กๆดังขึ้นจากมุมมืดของบ้านทุกคนหันไปมองด้วยความตกใจเสียงนั้นเหมือนเสียงของอะไรบางอย่างที่เคลื่อนตัวอย่างเงียบเชียบท่ามกลางความเงียบของบ้าน น้ำรู้สึกถึงอาการขนลุก ใครทำเสียงนั้น ไม่หันไปข้างๆ ไม่มีใครทำงั้น พวกเราคงไม่ได้อยู่คนเดียวสินะ พวกเขามองไปรอบๆหัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้นทุกขณะ กอล์ฟเริ่มหงุดหงิดและตะโกนขึ้นอีกครั้งมินตรา ถ้าคุณอยู่ที่นี่ออกมาดูหน้าหน่อย อย่าหลบอยู่ในมุมมืด ทันใดนั้นเองความมืดตรงมุมห้องก็ดูเหมือนจะเริ่มขยับไปมาทุกสายตาของกลุ่มเพื่อนจ้องมองไปยังจุดนั้น ที่ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอย่างช้า ฮ่าฮ่าและแล้วเสียงฝีเท้าหนักๆก็เริ่มดังขึ้นในบ้าน ทุกคนหยุดหายใจโดยอัตโนมัติหัวใจของพวกเขาเต้นรัวเร็วขึ้นทุกทีขณะที่สิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นคือ เงาร่างผู้หญิง ที่เคลื่อนที่ออกมาจากมุมมืดเสียงฝีเท้าดังชัดเจนขึ้นเมื่อมันเริ่มเคลื่อนไหวใกล้เข้ามา ไม่มองไปที่เงานั้นด้วยความตกใจจนทำให้ปากแทบพูดไม่ออก มันมันคืออะไร กลุ่มเพื่อนยืนตัวแข็งทื่อขณะที่เงาร่างนั้นยิ่งใกล้เข้ามามากขึ้นทุกอย่างเริ่มหมุนวนไปในความมืดจนเสียงหัวเราะแหลมๆของเธอดังขึ้นในบ้าน และทันใดนั้นเองเงาร่างนั้นกระโจนออกมาจากมุมมืดใส่พวกเขาอย่างรวดเร็ว ในเสี้ยววินาทีที่เงาร่างกระโจนออกมาจากมุมมืดทุกอย่างในบ้านกลับกลายเป็นความวุ่นวายอย่างรวดเร็วเสียงฝีเท้าของกลุ่มเพื่อนดังกรอบแกรบเมื่อพวกเขาพยายามจะถอยหลังออกจากบ้านแต่เหมือนกับว่าทางออกกลับหายไปไหนหมดทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเบลอและมืดมิดเหมือนกับว่ามีบางอย่างขัดขวางการมองเห็น เงาร่างที่กระโจนออกมานั้นไม่ได้มีรายละเอียดมากนักในตอนแรกสิ่งที่พวกเขาสังเกตเห็นคือรูปทรงของผู้หญิงในชุดขาวที่ขยับไปอย่างรวดเร็วและดูเหมือนจะไม่เคลื่อนไหวตามธรรมชาติแต่เป็นการเคลื่อนไหวที่บิดเบี้ยวเหมือนกับว่าเธอไม่ได้มาจากโลกนี้จริง ฮ่าฮ่าวิ่งวิ่งออกไปเร็วกอล์ฟตะโกนด้วยเสียงสั่นเครือขณะที่พยายามพาทุกคนหนีจากเงาร่างนั้นแต่แล้วก็เกิดสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดขึ้นเสียงหัวเราะแหลมสูงดังขึ้นในอากาศ มันดังจนทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นเสียงนั้นเป็นเสียงที่ไม่อาจอธิบายได้ราวกับมันมาจากความลึกของความมืดหรือบางทีอาจจะเป็นเสียงของความเศร้าโศกที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่พยายามหันไปมองเส้นทางที่พวกเขามาแต่ทางเดินที่เคยเห็นกลับเต็มไปด้วยความมืดมิดไม่มีทางออกเหมือนที่เขาคิดและบ้านทั้งหลังดูเหมือนจะไม่เหมือนเดิมเลยตอนนี้บ้านเต็มไปด้วยเสียงกระซิบที่ดังมากขึ้นเรื่อยๆเสียงเหมือนคนหลายคนที่กำลังพูดอยู่แต่ไม่สามารถเข้าใจได้เลยเอิร์ธยื่นมือไปข้างหน้าเขาไม่สามารถมองเห็นอะไรเลยในความมืดนั้นเราต้องหาทางออกพวกเราจะไม่ตายที่นี่น้ำเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่แย่ลงไปอีกรู้สึกถึงอาการขนลุกทั่วทั้งร่างจนเกือบจะทนไม่ไหวใหม่เปิดประตูเราต้องออกไปจากที่นี่แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นตามที่เขาคิดเมื่อไม่หันไปทางประตูที่เขาเคยเดินเข้ามาพบว่ามันถูกปิดไปแล้วราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างขัดขวางเขาไม่ให้หลบหนี ไม่ ไม่ ทำอะไรสักอย่าง น้ำตะโกนด้วยเสียงสะท้อนที่สถานไปทั่วบ้าน แล้วในขณะที่พวกเขาตะโกนและพยายามหาทางออกเงาร่างนั้น ก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขาอีกครั้ง ในระยะที่ใกล้ขึ้นเสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นในหูพวกเขาจนแทบจะทนไม่ไหวทุกคนในกลุ่มพยายามหันหลังหนีแต่ไม่รู้ว่าไปทางไหน เงาร่างของผู้หญิงในชุดขาวเริ่มพูดขึ้นในลมหายใจที่เย็นเยียบทำไมถึงมาที่นี่ เสียงนั้นแหลมสูงและเต็มไปด้วยความเศร้าเหมือนกับคำถามที่ยังค้างคาอยู่ในหัวใจของวิญญาณนั้น มันทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ไม่มีวันจบสิ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าณัฐพูดออกมาอย่างช้าๆ พร้อมกับเสียงสั่น เราเราคงทำผิดไปแล้ว แล้วทันใดนั้นเองเงาร่างของมินตราก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขาทุกคนได้ยินเสียงหายใจแรงๆของผู้หญิงนั้น ดังเข้ามาใกล้พวกเขาพยายามวิ่งหนีแต่มินตราก็จับข้อมือของไมไว้ได้ ช่วยช่วยฉันให้ไปจากที่นี่ เสียงนั้นดังขึ้นในความมืด แต่ไม่ไม่ทันตอบอะไรร่างของเขาก็เริ่มหมดเรี่ยวแรงหายไปจากกลุ่มเพื่อนในทันทีราวกับว่าเขาถูกลากไปโดยแรงที่ไม่สามารถต้านทานได้ ไม่ ไม่กอล์ฟตะโกนแต่ก็สายไปแล้วร่างของไม่หายไปในความมืด ทุกคนยืนตัวแข็งที่พวกเขารู้สึกถึงความเย็นที่จับกุมใจ และร่างกายจนแทบจะไม่สามารถขยับตัวได้ และในขณะที่พวกเขายืนสั่น ด้วยความกลัวพวกเขาก็เริ่มได้ยินเสียงหัวเราะอีกครั้ง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและเสียงของไมที่ค่อยๆเลือนหายไปในความมืด หลังจากที่ไม่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในความมืดกลุ่มเพื่อนที่เหลือยืน อึ้งอยู่ในบ้านร้างแห่งนั้น ไม่มีใครพูดอะไรออกมาเพราะคำพูดทุกคำในหัวพวกเขากลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่อาจพูดออกมาได้ภาพของไมที่หายไปในพริบตายังคงติดตรึงในความทรงจำของทุกคน น้ำก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ ไม่ไม่จะไปไหน เราต้องทำยังไง เราต้องหาทางออกจากที่นี่ กอล์ฟพูดด้วยเสียงสั่นเครือเขาหันมองไปรอบๆแต่ความมืดที่เต็มไปด้วยเงาและความหวาดกลัวนั้น ไม่ยอมปล่อยให้เขาคิดอะไรได้ดี ไม่ต้องห่วงไม่หรอกเราจะหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ น้ำพยักหน้าช้าๆแต่ความกลัวในดวงตาของเขาก็ไม่อาจซ่อนไว้ได้ แต่นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว นัทพูดเสียงต่ำ มันมีอะไรบางอย่างอยู่ในบ้านหลังนี้พวกเราไม่ควรไปเล่นกับมันแบบนี้ ก็เราเริ่มมันเอง กอล์ฟตอบอย่างรวดเร็ว พร้อมกับน้ำเสียงที่ค่อนข้างตึงเครียด แต่ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้นหรอก เราต้องหาทางออกก่อน ในขณะที่พวกเขาพยายามจะหาทางหนีพวกเขาก็เริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นอีกครั้งมันดังขึ้นเรื่อยๆจากมุมมืดที่อยู่ด้านหลังพวกเขาเสียงนั้นดังกระหึ่มมากขึ้นทำให้พวกเขาหันไปมองด้วยความหวาดหวั่น น้ำหันไปมองอย่างรวดเร็วเธออยู่ที่ไหน และแล้วพวกเขาก็เห็นเงาร่างของผู้หญิงในชุดขาวที่ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเงาของมินตรายืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความมืดราวกับรอคอยบางสิ่งจากพวกเขา อย่าอย่ามาใกล้เอิร์ธพูดเสียงสั่นมือของเขาควานหาบางสิ่ง ที่จะใช้ป้องกันแต่ไม่พบอะไรเลย ช่วยฉันพวกเธอจะทำให้ฉันหลุดพ้นจากที่นี่ได้ไหม เสียงของมินตราดังขึ้นแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อนๆมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเศร้าโศกที่ไม่อาจบรรยาย น้ำมองไปที่เธอพวกเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเราไม่รู้ กอล์ฟสูดหายใจเข้าลึกและพูดขึ้น เราจะช่วยเธอได้ยังไงเราแค่เราแค่จะออกไปจากที่นี่เท่านั้น ทันใดนั้นเสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งเสียงนั้น ไม่ได้มาจากมินตราอีกต่อไปแต่จากที่ไหนสักแห่งในความมืดที่ไม่มีที่มาทุกคนหันขวับไปยังทิศทางนั้นแต่ไม่เห็นอะไร กอล์ฟเริ่มรู้สึกถึงความเครียดสะสมในตัวเขาเมื่อไม่นานมานี้ไม่หายไปอย่างลึกลับแต่ตอนนี้พวกเขาเริ่มคิดถึงเรื่องราวของมินตราที่คอยหลอกหลอนทุกคนอยู่ในบ้านนี้พวกเขากลัวว่าการท้าทายเธอในตอนแรก อาจจะเป็นการกระทำที่ผิดพลาด เราไม่ควรทำแบบนี้ต่อไป น้ำพูดเสียงอ่อนแรงเขาค่อยๆถอยหลังไปข้างหนึ่ง ขณะที่เขารู้สึกถึงความสิ้นหวังที่เริ่มจู่โจมจิตใจ เอิร์ธไม่สามารถทนกับบรรยากาศที่รอบล้อมได้เขาหันไปมองหาทางออกอย่างบ้าคลั่งไม่ไม่ เราต้องออกไปจากที่นี่ มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าที่เราจะทนไหวได้ กอล์ฟหันไปมองนัทที่ยืนงุนงงอยู่ข้างๆนัท เราต้องทำอะไรสักอย่างเราต้องพยายามหาทางออกไปจากที่นี่ นัทที่ยังคงอยู่ในความสับสนและความกลัวเอื้อมมือไปข้างหน้าแต่ไม่เราต้องช่วยไม่ก่อนไม่ใช่เหรอ แล้วในช่วงเวลานั้นเองเสียงเงียบสงัดก็คลืบคลานเข้ามาเสียงของฝีเท้าดังกระหึ่ม เมื่อมันเดินเข้ามาใกล้กลุ่มเพื่อนหันไปมองพบว่าเงาร่างของมินตรากำลังก้าวเข้ามาช้าๆมันไม่ได้หยุดแค่ตรงนั้นแต่เคลื่อนที่ต่อไปอย่างช้าๆและเร็วขึ้นจนมันกลายเป็นการเคลื่อนไหวที่เร็วมาก พวกเขามองเห็นแววตาของมินตราในความมืดมันเต็มไปด้วยความเศร้าและเจ็บปวด จนทำให้พวกเขาทุกคนไม่อาจขยับตัวได้ เสียงกรีดร้องของมินตราดังก้องไปทั่วบ้านร้างเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวังสะท้อนอยู่ในหัวของพวกเขาเหมือนเป็นเสียงที่ไม่มีวันจบสิ้นพวกเขาตะเกียกตะกายพยายามหาทางออกจากบ้านแต่มันเหมือนทุกสิ่งรอบตัวพวกเขากำลังบีบคั้น ให้ไม่สามารถหลบหนีได้ ไม่นะไม่น้ำร้องออกมาเสียงสั่นตอนนี้เขารู้สึกถึงความกลัวที่ไม่มีที่สิ้นสุดมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการหลอกหลอนอีกต่อไปแต่กลายเป็นความจริงที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกเขา กอล์ฟพยายามวิ่งไปหาประตูอีกบานที่เขาคิดว่าจะพาออกไปจากที่นี่แต่เมื่อถึงที่เขาก็พบว่าไม่เพียงแต่ประตูจะปิดสนิทแต่ตอนนี้มันดูเหมือนจะถูกล็อกจากภายในไม่ว่าจะดึงอย่างไรก็ไม่สามารถเปิดมันได้ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นัดถามเสียงแหบแห้งน้ำตาของเขาเริ่มไหลลงมาเพราะความสิ้นหวังที่เขารู้สึก เราควรออกไปแล้วไม่ควรมาอยู่ที่นี่เลย เอิร์ธจับไหล่น้ำไว้แล้วมองไปรอบๆเขาไม่สามารถหาทางออกได้เลย เราต้องพยายามคิดให้ดีพวกเราจะหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ไหมก็ไหมก็ยังหายไปเราต้องพาเขากลับมา ในขณะที่ทุกคนเริ่มรู้สึกท้อแท้และคิดว่าจะหาทางออกได้หรือไม่เสียงที่แหลมสูงและเจ็บปวดก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันไม่ใช่เสียงของมินตราแต่เป็นเสียงกระซิบที่แปลกประหลาดและไม่อาจเข้าใจได้ พวกเธอจะไปไหนเสียงนั้นพูดแผ่วเบาแต่มันค่อยๆแผ่ขยายและก้องดังไปทั่วบ้าน เงาร่างของมินตราปรากฏขึ้นอีกครั้งหน้าตาของเธอในความมืดดูเบลอเหมือนกับว่าเธอกำลังสูญเสียตัวตนทุกย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและเจ็บปวดเธอเดินเข้ามาหาพวกเขาอีกครั้งในทางที่ไม่มีทางหนี ทำไม ทำไมพวกเธอถึงมาทำให้ฉันกลับมาเสียงของเธอดังขึ้นจนทำให้พวกเขารู้สึกถึงความเย็นที่ขยายออกมาจากทุกทิศทางเสียงของมินตราดังกระหึ่มในหัวของพวกเขาราวกับว่าเธอมีอำนาจเหนือทุกสิ่งรอบตัว น้ำจับมือกอล์ฟไว้แน่นมันผิดแล้ว เราไม่ควรท้าทายเธอเราควรจะออกไปแล้ว แต่ทันทีที่น้ำพูดเสร็จมินตราก็ยิ้มขึ้นอย่างช้าๆรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและดูเหมือนเธอจะรู้ว่าไม่สามารถหลุดพ้นจากความเจ็บปวดที่เธอแบกรับมานานหลายปี ไม่ไม่ใช่พวกเธอที่ไปจากที่นี่มินตราพูดเสียงต่ำคำพูดของเธอดูเหมือนจะกลายเป็นคำสั่ง ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ทุกคนต่างตกใจเมื่อเงาร่างของมินตราพุ่งเข้าหากอล์ฟอย่างรวดเร็ว ในพริบตานั้นกอล์ฟถูกลาก เข้าไปในความมืดร่างของเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอยเสียงกรีดร้องของกอล์ฟดังออกมาในขณะที่เขาหายไป กอล์ฟน้ำร้องตะโกนแต่ไม่มีคำตอบกลับมา ตอนนี้เหลือเพียงแค่เขากับเอิร์ธและนัทที่ยืนอยู่ท่ามกลางบ้านมืดๆและความมืดที่ไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดได้พวกเขารู้ดีว่า ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างทุกคนจะต้องตกเป็นเหยื่อของความเจ็บปวดนี้ไปทีละคน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปก็ทำให้พวกเขาหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิมร่างของมินตรายืนมองพวกเขาด้วยสายตาเย็นชาก่อนที่เธอจะหันไปทางประตูแล้วประตูที่เคยปิดสนิทก็เปิดออกอย่างเงียบเชียบ ไปเถิดออกไปจากที่นี่เสียมินตราพูดเสียงแหบแห้งก่อนที่เธอจะหายไปในความมืด พวกเขามองไปที่ประตูที่เปิดกว้างและตัดสินใจวิ่งออกไปแต่เมื่อถึงประตูพวกเขาก็พบว่ามันไม่ใช่ทางออกที่พวกเขาคิดทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวและแปรเปลี่ยนไปจนไม่สามารถรู้ว่าพวกเขากำลังอยู่ที่ไหนแล้ว จากนั้นก็ไม่มีอะไรเหลืออีกทุกอย่างเงียบสงัดเงียบจนแทบจะไม่มีแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของพวกเขา และจากนั้นทุกอย่างก็หยุดนิ่งไป